นี่ครับคุณพี่ก็หมานครับปลาลาดตัวบักเอฟเลยครับ อุ้ยซั่วแน่ไอ้อู้ โอ้น้องนี่มันมีปลาหลาดเว้ย นี่ครับปลาหลาดหรือเราเรียกภาษากลางว่าปลากระทิงครับคุณผู้ชมครับ โอ้ได้จากตัวอะไร
สองตัว
ได้ปลาหลาดบ่
แม่
โอ้ครับเป็นเหยื่อ
ไส้เดือน
ไส้เดือนโอ้ยมัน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  โอ้ของแท้ของแท้ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับวันนี้มากับพี่เซียงครับ มายามเบ็ดครับเบ็ดใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ตอนนี้พี่เซียงได้มาแล้วสอง สองตัวครับเป็นปลากระทิงนะครับ เป็นปลากระทิงสองตัวครับ เดี๋ยวผมถอดขากล้องเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นไงครับ โอ้ร่อนนะครับ เมื่อคืนนี้ได้มายามไหมครับพี่เซียงครับ ได้ไหมครับเมื่อคืนนี้ โอ้โลกว่ามีแต่ปลามีแต่ปลาหลาดใช่ไหมครับ อ๋อนี่ครับ เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับ อ๋อเป็นเหยื่อไส้เดือนนะคุณผู้ชมครับ ไปดูครับ มีอาการนะครับ โอ้ขันจำน้ำลิบเลยครับ เดี๋ยวครับคุณผู้ชมครับโอ้นู่นครับ ขันจำน้ำลงไปเลยครับ นี่ครับอืม โอ้ครับคุณผู้ชมครับดูครับขันจำน้ำลงไปเลยครับ จะอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ โอ้ อยู่หรือเปล่าครับ อยู่หรือไม่ครับคันจำน้ำลิบเลยครับ ถ้าโดนก็ตัวบักเอฟเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ โอ้ยหลุดครับคุณผู้ชมครับเกือบแม่นลาครับเบ็ดครับ โอ้ เอาดูกันไปยาวๆเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันต่อครับ โอ้ มีตะบังบักเอฟเลยครับ นี่เป็นวิถีชีวิตนะครับหาอยู่หากินของคนถิ่นลำน้ำมูลนะครับ พอ หาอยู่หากินกันแบบนี้ครับ มีใส่เบ็ดใส่ปลาอยู่ไหมครับ บ่อยู่อีก ห่วย เกิดอะไรขึ้นครับ มันคือบ่อยู่ครับนี่ครับหมายครับ พอดีเมื่อเช้านี่มาตีปลาครับ ก็เลยเห็นพี่เขายามเบ็ดนะครับก็เลย มาขอถ่ายคลิปพี่เขาครับ คันนี้เป็นยังไงครับโอ้สายเบียงครับมีสายเบียงครับ นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บอยู่บ่ บ่อยู่อีก อืม ถ้ามันมีปลาช่อนเดี๋ยวผมว่าผมเอาเบ็ดตัวบักเอฟเอฟของผมมาใส่ลองดูนะครับ เบ็ดคันยาวๆใหญ่ๆครับ เดี๋ยวมาลองใส่ดูดีกว่า ครับไปแล้วครับ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีไหมครับ ฮะ เบ็ดหายไปเลยครับ มันโอ้ไม่ได้หายครับ นี่นี่นี่ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ โดนถอนไปเลยเหรอครับ อาการนี้ครับ โดนถอนไปเลยครับ งานนี้โอ้ หรือว่าได้ปลาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ ถอดเบ็ดไปเลยหรือเปล่านะครับ ยังไม่มั่นใจครับ อันนี้เบ็ดผมนะครับ <laughs> อันนี้เบ็ดผมครับ อุ้ย ตัวนี้มีสายเบี่ยงครับคุณผู้ชมครับ มีสายเบี่ยงลงไปครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสียงให้ผมดูหน่อย โอ้ยเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วครับนั่นครับคุณผู้ชมครับ
ปลากระทิงเลย
ปลากระทิงครับปลาหลาดครับอุ้ยยกขึ้นมายกขึ้นมาครับ อู้ โอ้โอ้ โอ้หลุดซะเนาะระวังนะครับ โอ้แต่ถ้าอยู่ขนาดนี้มันคงไม่หลุดแล้วล่ะครับ นี่ครับโอ้ยมาแล้วครับคุณผู้ชมอุ้ยเอาขึ้นมาโคกก่อนครับเอาขึ้นมาโคกก่อนมันจะเหี่ยครับ <laughs> โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโอ้ย ได้เป็นตัวที่สามแล้วครับปลากระทิงครับดูไซส์ครับดูไซส์ปลากระทิงครับดูไซส์ครับโอ้โหตัวบักเอฟเลยครับ โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับโอ้ยขอบคุณพี่เสียงมากๆครับที่มาให้เราถ่ายทำครับ อ่ะ นี่ครับโอ้ตัวที่สามแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแล้วไปลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ พี่เสียงได้ปลาคอใหญ่ครับ โอ้ได้ปลาคอใหญ่อีกแล้วครับโอ้ โอ้ ตัวนี้น่าจะโลได้อยู่ครับ โอ้ย โอ้อยู่อิงติ้งครับโดนปากเหนียวครับ โอ้สุดยอดครับพี่เสียงครับโอ้เก็บปลาเลยครับ โอ้ ใส่เบ็ดแค่ไม่กี่คันครับโอ้โอ้ยหลุดพอดี <laughs> โอ้ยเกือบครับเกือบ โอ้ปลาขึ้นอยู่ครับผู้ชมครับ แต่ถ้าใส่เหยื่อไส้เดือนเนี่ยมันก็ จะได้ปลาเกือบทุกปลานะครับ ครับแต่ถ้าเป็นเหยื่อลูกปลามันก็จะโดนเฉพาะปลาช่อนครับดูครับคุณผู้ชมครับ อืม เอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับขอบคุณพี่เสียงมากๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ